คุณผู้ชมคะและวันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะเราก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบกำลังใจไปให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ต้องบอกว่าทำงานกันหนักมากแล้วก็เหนื่อยมากจริงๆนะคะดังนั้นค่ะวันนี้เราก็เลยเตรียมนี่เลยเป็นข้าวมันไก่นะคะคุณภาพแน่นๆคัดสรรมาเนื้อเน้นๆเลยนะคะมอบให้กับพี่ๆเขารวมไปถึงน้ำผลไม้สองรสชาติด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นนะคะโดยสาธิตการทำเกาเหลาปลาร้าทะเลนะคะซึ่งเราจะนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพนั่นเองค่ะก็หวังว่าพี่ๆเขาเห็นทั้งหมดนี้แล้วจะชื่นใจแล้วก็มีแรงสู้กับโควิด สิบเก้า ต่อไปนะคะ